เดินมาหากู สวัสดีครับ พี่อ้วนพากินครับผม วันนี้จะพาลงหาปลานะครับผม ว่านแห ว่านแหหาปลา สระ โอ้ หาปลาพี่น้องเอ้ย หาปลา หาปลา ปลาไม่ยอม ปลาปังนะ เอาเด้อ เอาเลย เอา หนึ่ง สอง โอ้ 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 คัก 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 ยังบ่ เฮ้ย แม่ง ปลาโต ปลาโต ปลาคอใหญ่ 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 โอ้ น้องเอ้ย ปลาตัวนี้ ปลาตัว ลองดูสิ ไอ้ช่อนจะมีไหม ปลานิลจะมีไหม ปล่อยไว้หลายมันยังไม่มีกัน โอ้ เครื่อง เครื่อง งม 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 งมปลา งมปลา พี่น้องเอ้ย ปลานิล ปลานิล วิ่งตับตึมตึม เออ ปลานิล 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 ไปไหนแล้ววะ ปลานิล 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 บอกรับอยู่นี่ละ ปลานิล ปลานิล พี่น้องเอ้ย ปลานิล ปลานิล เดี๋ยวสิไปย่างแซ่บๆ ย่างแจ่มเหล้าแซ่บๆ จับปลาขึ้นมาเบิ่งดู คนหมาน ปลาทรง โอ้ย จับขึ้นมาโชว์เบิ่ง คักขนาด หลายยกขึ้นมาเบิ่ง ลงไปพี่น้องเบิ่งนะ ตัวใหญ่บ่ มา โอ้ นี่ล่ะ ที่ย่างแซ่บๆ ใส่ปลานิลเบิ่ง เออ โอ้ ตัวน้อย เอา ย่างได้อยู่
พอได้ย่างอยู่
เออ เอา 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 โอ้ ปลาย่าง ปลาว่านแหพี่น้องเอ้ย โตบักใหญ่ 3 ตัวโลพี่น้องเอ้ย <laughs> ย่างเหลืองๆ น้ำจิ้มแซ่บๆ สู่พี่น้องกินจั่งแซ่บ หาปลา ดูถ่ายตัวปลาให้มันเต็ม โอ้ พี่น้องเอ้ย ดูปลาเผาเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อหวานๆ ฉ่ำๆ เลย โอ้โห โอ้ เผาปลาพี่น้องเอ้ย เผาปลา เออ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง โอ้ แมงวัน มา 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 เนื้อหวานจ่วย โอ้ ฮ้อน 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 พี่น้องเอ้ย โอ้ ตัวหนึ่งเบิ่ง ลองตัวนี้เบิ่ง ว้า สุดยอด สุดยอด พี่น้องเอ้ย ปลาเนื้อขาวๆ โอ้ย ของแก้คาวกันนะ เดี๋ยว เดี๋ยว ของแก้คาวกัน พี่น้องเอ้ย เยี่ยม แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย เนื้อปลาหวานครับ พี่น้องเอ้ย ปลาเผา ปลาเผาพี่น้องเอ้ย เนื้อหวานหวาน สุดยอด ลองปลานิลเบิ่ง ลองปลานิลเบิ่ง โอ้ เนื้อปลานิลมันหวานบ่ พี่น้องเอ้ย ลองเบิ่ง กลาง แมงวันหลายพี่น้องเอ้ย เออ น้ำจิ้มแซ่บๆ เยี่ยม เยี่ยม พี่น้องครับ แซ่บ พี่น้องเอ้ย แซ่บ ปลา ปลานิล ปลานิลน้อยพี่น้องเอ้ย เอามันบ่ได้ แซบขนาดพี่น้องเอ้ย แซบขนาด ลองเบิ่ง แก้มปลา เนื้อ เยี่ยม ลาเด้อพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย